สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการนวดเท้าด้วยไม้ ที่ทำเกี่ยวกับ ไม้กลิ้ง แป้ง สำหรับทำขนมเค้กอะค่ะ ว่านวดเท้านวดยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะนวดเท้า ด้วยไม้เราก็ต้องหาที่จับก่อนนะคะ สมมติว่าถ้าใครมีตู้ มีอะไรที่สามารถจับได้ยืนจับได้แล้วก็อาจจะใช้มือจับพยุงนะคะ พยุงแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้เท้า เหยียบ ค่อยๆค่อยๆทำนะคะค่อยๆเหยียบไป สมมุติว่า ครั้งแรกที่ยังไม่เคยทำนะคะก็ จะค่อยๆค่อยๆเหยียบก่อน ค่อยๆเหยียบทีละข้างก่อนนะคะ ไม่ต้องลงแรงเยอะค่อยๆเหยียบไปทีละข้าง แล้วก็ตะแคงไป คือนวดไปก่อนนะคะ เปลี่ยนข้างด้วย เปลี่ยนข้าง ข้างซ้ายข้างขวาเปลี่ยนทำไป เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนข้าง แล้วก็ ถ้าสมมติว่า ค่อยๆ ก็จะให้ดีก็ ต้องเหยียบค่ะเหยียบ เอาทีละข้างเหยียบไปขึ้นเอาทีละข้าง แล้วน้ำหนักมันก็จะ หนัก กดไปแล้วก็กลิ้งไปนะคะกดไปแล้วก็กลิ้งไป กดแล้วก็กลิ้ง เปลี่ยนซ้ายและขวานะคะถ้าสมมติว่า เรา ครั้งแรกมันจะเจ็บนะคะเจ็บมากที่คนที่มี เท้าเกี่ยวกับเท้านะจะเจ็บมาก จะต้อง ดูว่ามันเจ็บมากแค่ไหน พยายามขึ้นทีละข้างก่อนนะคะขึ้นทีละข้าง พอขึ้นข้างเดียวปุ๊บรู้สึกว่ามันเจ็บก็ค่อยผ่อนลงนะคะ ผ่อนลง ผ่อนลงแล้วก็ พยายามลองอีกข้างนึง ให้มันเท่าๆกันแล้วก็ กลิ้งไปค่ะกลิ้ง กลิ้งแล้วก็ขึ้นขึ้น ขึ้นให้มันได้ที่ แล้ว พอเรากลิ้งไปสักพักนึงนะคะเราก็ขึ้นทั้งตัวค่ะลองขึ้นทั้งตัวนะคะมันขึ้นได้ไหม ถ้าเราขึ้นทั้งตัวได้เราก็ กลิ้งนะคะกลิ้ง กลิ้งถ้าสมมติว่า เราต้องหาอะไรมาลองถ้าแถวบ้านไม่มี อะไรลองก็หาเป็นพวกผ้าขนหนูมาลองนะคะมันจะได้ไม่ กลิ้งเยอะเกินไปมันจะได้ไม่ต้องไหล เนาะแล้วก็ มันจะเจ็บมากเจ็บมากต้องคอยดูด้วยว่า เรารับน้ำหนักได้ไหมแล้วแต่น้ำหนักคนนะคะบางคนก็น้ำหนักเยอะบางคนก็น้ำหนักน้อย ถ้าคนมีปัญหาเกี่ยวกับเท้ามันก็จะเจ็บมาก ก็เปลี่ยน ก็นวดข้างๆด้วยยกข้าง ข้าง ว่าข้างไหนก็นวดไปนะคะ มันจะนวดมันจะช่วยได้ดีมากครั้งแรกครั้งที่สองก็จะเจ็บมาก ครั้งที่สามที่สี่ก็จะดีขึ้นนะคะ ทำไปเรื่อยทำทุกอาทิตย์ก็จะดีค่ะดีเกี่ยว กับสุขภาพของเรา ก็ ทำไปเรื่อยๆลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ